สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสิ่งดีๆนะครับ สิ่งดีๆที่ใช้แล้วได้ผลดี ก็จะมาบอกต่อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อพี่น้องนำไปใช้อาจจะได้ประโยชน์นะครับ ก็คือวันนี้จะมาแนะนำเรื่องนี่ครับ ขมิ้นนะครับ ขมิ้น อันนี้เป็นขมิ้นหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ ขมิ้นเขาเรียกว่าขมิ้นหัวนะครับ มันจะขึ้นเหนือพื้นดินนะครับ แล้วก็ตัด ขมิ้นทั่วไปอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ครับ ที่จะมาแนะนำก็คือ ผมจะเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับ เป็นโรคกระเพาะอาหาร 30-40 ปีแล้วนะครับ ไม่หาย คือโรคนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ มันรักษายาก แล้วก็โอกาสหายก็ไม่ค่อยมี มีแต่เราจะให้มันทุเลา ให้มันทุเลาลงไป ควบคุมเรื่องอาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาบอกอีกแนวทางหนึ่งที่ว่าใช้ได้ผลนะครับ ก็คือกินน้ำขมิ้นนะครับ เป็นแบบกินแบบเป็นน้ำชาตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับ หั่นบางๆ สักประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ บางๆให้สุดๆเลย แล้วก็เป็นแว่นๆ แล้วก็เอาลงในแก้วน้ำ แก้วน้ำแล้วก็เทน้ำร้อนใส่นะครับ กินเป็นน้ำเลย กินเป็นน้ำชาเลยนะครับ หลังจากที่เรากินพวกกาแฟพวกอะไรแล้ว เราก็กินเป็นน้ำชานะครับ ปรากฏว่าก็ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดี ได้ผลดี คือถ้าเป็นกระเพาะแล้วมันก็จะเป็นกรดไหลย้อนตอนเย็นๆอย่างเงี้ย จะแสบคอ กรดไหลย้อนนี่ก็คือจะแสบคอ กินข้าวก็ไม่อร่อย เราก็มาแก้เป็นวิธีนี้ สืบเนื่องมันก็มีต่อไปอีกก็คือ ผมจะเป็นแพ้ มีแพ้กาวนะครับ หนังบาง แพ้กาวหนังบางเนี่ย คือกาวที่เราทาเกี่ยวกับมันได้ซ่อมน้ำซ่อมอะไรนะครับ ทาข้อน้ำ น้ำประปาน้ำอะไรที่ทาท่อมันนะครับ แล้วมักง่ายก็คือไม่เอาไม้เอาอะไรมา มาทาเอาเป็นตัว ไม่เอาไม้เอาช้อนตักกาวนะครับ เอานิ้วเลยของผมเนี่ยเอานิ้วจุ่มที่กระป๋องกาวนะเล็กๆนะแล้วก็มาทารอบๆทารอบๆไอ้ท่อข้างในข้างนอก ข้อต่อตัวผู้ตัวเมียนะครับข้อต่อตรงต่อฉากต่อ อะไรเนี่ย ต่อก๊อกด้วยนะครับมาทา นิ้วมีสองนิ้วนะครับอันนึงทาอันนึงนิ้วเนี่ยมันเข้าไม่ได้ ก็เลยเอานิ้วนี้มายัดเข้าเนี่ยครับก็เลยแพ้กาวสองนิ้ว แพ้กาวก็คือ หนังจะลอก หนังจะลอก ลอกแล้วก็เจ็บเป็นแบบบางเลยนะครับหนังบาง ลอกเจ็บไม่หายทำยังไงก็ไม่หายนะครับ พอหนังมันขึ้นมาใหม่มันเป็นแผลแล้วก็ไม่หายทำยังไงก็ไม่หาย เป็นแบบหนังบางเลย ก็เลยได้ นี่นะครับ หลังจากที่เราดื่ม น้ำขิงแล้วนี่ น้ำขมิ้นแล้วนี่ครับ หลังจากเราดื่มน้ำขมิ้นแล้วนี่มันก็จะมีเศษแว่นอยู่ เป็นเศษแว่นๆอยู่ผมก็มาขยี้ หรือบดให้ละเอียด มันก็จะมีน้ำอยู่นิดหน่อยแล้วก็มาทาตรงนิ้วเรา ก็เลยทาทั่วไปเลย ก็ เห็นผลนะครับเห็นผลดีก็คือหลังจากที่เราทาไปแล้วเนี่ยเพราะว่าผมเลี้ยงไก่ด้วย ปรากฏว่าผิวหนังมันนุ่มขึ้นนุ่มลื่นนะครับแล้วก็ไม่แห้ง แต่ก่อนนี่คือเอาโลชั่นเอาอะไรมาทาที่หมอให้มานะครับ เอาโลชั่นมาทาชโลมต้องทาบ่อยๆ ทาบ่อยๆก็มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็มันก็จะแห้งไป แต่ทานี้ก็คือผิวจะนิ่มจะลื่นแล้วก็เป็น ไม่แข็งกระด้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทาเนี่ยจับตรงไหนมันก็จะสากเลยตรงที่มันเป็นแผลตรงที่มันแพ้กาวเนี่ย มันก็จะสาก เหมือนกับพวกเด็กดักแด้เลยนะครับเป็นแบบเป็นแผล แห้งๆแล้วก็เป็นแข็งๆกระด้างนะครับ เราจับเนี่ยรู้เลยแล้วก็เจ็บมาก เป็นแบบผิวหนังบางแล้วก็มันจะเจ็บมากเราจับอะไรก็เจ็บ เจ็บมากตรงนั้นนะครับ แล้วอีกอย่าง ก็คือผมจะเป็นแบบ แพ้เหงื่อตัวเองคันมากเวลาเหงื่อออกจะคันเป็นผื่นขึ้นมา โดนพวกหญ้าพวกอะไรนี่มันจะเป็นคันเป็นตุ่มผื่นขึ้นมานี่ทั่วตรงขาตรงแขนนี่ครับ ก็เลยถือโอกาสเอาอันเนี้ยเอาส่วนเนี้ยหรือว่าเราถ้ามันน้อยเราก็ผสมใหม่หรือว่าทำมันใหม่ เอาใหม่ๆเลยยิ่งดีนะครับ ก็เลยมาผสม ผสม ผสมแล้วก็เนี่ยครับทาเนี่ยบดละเอียดผสมแล้วก็ทาเลยครับ ทาตรงแขนตรงเนี่ยไม่ใช่จะไปประกวดชายไทยนะครับเนี่ย ไม่ประกวดชายไทยเนี่ยทาเลย ผิวมันก็จะเหลืองๆหน่อย ทาแล้วผิวก็จะนิ่ม จะนิ่มลื่นนะครับนิ่มลื่นขึ้นนะครับ วันเดียวก็เห็นผลนะครับ ผิวจะนิ่มลื่นเลยนะครับ แต่เกี่ยวกับการรักษา ทุเลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทาบ่อยๆผมจะทานเนี่ยน้ำขมิ้นนี่เกือบทุกวันถ้ามีเวลาก็เลยได้ทาบ่อยนะครับปรากฏว่าเห็นผลนะครับเนี่ย ทาเลยครับ เราเป็น ทาผสมน้ำอุ่นด้วยนะครับน้ำอุ่นนิดหน่อย ให้มันพอเป็นน้ำแล้วก็ทา ผิวก็จะเหลืองๆแล้วพอมันแห้งแล้วมันก็จะนุ่มๆนะครับ เนี่ยเป็นผื่นขึ้นคันจะเกาจนเป็นแผลนะครับเป็นแผลเลยนะครับ เนี่ยทาไปเลยครับทาให้ทั่วๆเลย เนี่ยผมก็ทาบ่อยๆนะครับเนี่ย ทาผิวก็จะเหลืองๆหน่อย ไม่ใช่ประกวดนะครับ ไม่ใช่เจ้าสำอางนะครับแต่มัน เป็นการรักษา <laughs> ได้ผลนะครับได้ผล จึงบอกต่อนะครับเนี่ยครับสูตรนี้นำไปใช้นะครับ แชร์บอก พี่น้อง บอกญาติที่นำไปบอกญาตินะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบอกต่อนะครับดีจริงครับ นี่ครับทาผิวผิวเราก็จะดีไปด้วยนะครับ เห็นสมัยก่อนไหมครับ พวก สาวๆ จะออกเรือนหรือว่าจะทำอะไรในภาพยนตร์ในอะไรก็เขาก็ทาขมิ้นทั่วตัวเลยนะครับ ผิวก็จะ เหลืองๆสวยๆนะครับ แต่ผิวนิ่มนะครับผิวมันจะนิ่มๆลื่นๆผิวลื่นเลยนะครับวันเดียวนะครับลองดูนะครับเห็นผลนะครับ สมัยก่อนเด็กๆหรือว่าสมัยนี้ก็มีแล้วครับ พวกเด็กๆทารกที่คลอดมาใหม่หรือว่าอะไรเนี่ย คนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่ก็จะ เอาขมิ้น ลงทาให้หลานนะครับ ผิวหลานก็จะ ลื่นนิ่มแล้วก็สวย ผู้ชายก็จะหล่อนะครับ <laughs> ลองดูนะครับ นี่ครับ บดเป็นชิ้นเป็นชิ้น เรามีครกมีอะไรมาบด บดแบบบดยานี่ก็ได้ครับ เนี่ยของผมก็เป็นแว่นๆ ใส่กินใส่น้ำร้อนแล้วก็เอามือขยี้ขยี้ขยี้หน่อย แล้วก็เอามาทาทั่วๆ นะครับ นี่ครับ จะเหลืองๆ หน่อยนะครับ รับรองครับลื่นนะครับ ทาเลยครับ ไม่เสียหายนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ ฟันธง